สวัสดีครับในคลิปนี้ครับก็จะมาแนะนำตัวระบบนะครับ เป็นระบบสแกน อ่านักเรียนเข้าออกโรงเรียนนะครับ อาจจะเป็นนักเรียนนักศึกษาหรือเป็นพนักงานก็ได้นะครับ โดยใช้บัตร อ่าพนักงานนะครับหรือบัตรนักเรียนครับที่เป็น RFID นะครับ ใครที่สนใจตัวระบบนะครับอยากเรียนเขียนไปเขียนโปรแกรมอยากจะสั่งซื้อระบบ หรืออยากจะจ้างเขียนระบบก็แอด Line@ ใต้ล่างคลิปมาได้เลยนะครับ ระบบนี้นะครับก็จะเป็นระบบสแกนการเข้าเรียนเข้าทำงาน หรือว่าจะใช้ทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ โดยใช้ผ่านบัตร RFID นะครับ โดยจะแบ่งเป็น สาม ส่วนนะครับ ส่วนแรกก็จะเป็นส่วนหลังบ้านนะครับ ก็คือส่วนตรงหน้านี้นะครับ นี่คือส่วนที่สองนะครับ ก็จะเป็นส่วนที่โชว์แสดงข้อมูลการเข้าออกนะครับ ส่วนที่สามนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนของการที่ให้ คนทั่วไปนะครับ นักเรียนถ้าเป็นนักเรียนอาจจะเป็นผู้ปกครอง ถ้าเป็นคนทำงานอาจจะเป็นคนทั่วไปนะครับ มาเช็ค เวลาเข้าออกของตัวเองนะครับ คราวนี้เรามาดูวิธีการใช้งานดีกว่านะครับ ก็เข้าสู่แอดมินเข้ามาก่อน เข้ามาเนี่ยก็จะเป็นหน้าแดชบอร์ดนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสแกน RFID แล้วก็ค้นหานักศึกษาก็คือสองหน้าเมื่อกี้นะครับ อย่างแรกเลยก็ จัดการปีการศึกษานะครับ ก็สามารถ เพิ่มปีการศึกษาได้นะครับ เช่น สองห้าหกเก้า นี้ครับ สมมติว่าเริ่มจากวันนี้เลยแล้วกันนะ แล้วก็สิ้นสุดพรุ่งนี้เลย นี้ครับ ก็เพิ่มลบได้ไม่ได้มีอะไรครับ ต่อมาก็คือจัดการแผนกนะครับ ก็เพิ่มแผนกเข้าไป ก็จะเห็นว่าแผนกนี้มีกี่คนนะครับ ต่อมาก็จัดการอาจารย์นะครับ อาจารย์เนี่ยเขาก็จะเห็น อะไรครับ ก็จะเห็น นักเรียนของตัวเองนะครับ คราวนี้มาจัดการนักศึกษา นะครับ ก็ทำได้สองแบบครับ เพิ่มทีละคนกับนำเข้าแบบ ซี เอส วี นะครับ สมมติว่าผมนำเข้าแบบ ซี เอส วี นะครับ ก็เลือกปีการศึกษาก่อน เช่นปีหกแปด เลือก แผนกเข้ามาครับ เลือกอาจารย์ที่ปรึกษา เสร็จแล้วก็ import ไฟล์ ซี เอส วี เข้าไปครับ เสร็จแล้วเนี่ย import เสร็จแล้วนะก็กดนำเข้าข้อมูล นะครับ ก็นำเข้าข้อมูลหมดได้แล้วนะครับ ก็พอนำข้อมูลแล้วเนี่ยยังไม่ได้ตั้งบัตร RFID นะครับ แล้วก็ยังไม่ได้ตั้งรูปภาพนะครับ เราก็กดแก้ไขนะครับ เพื่อมาตั้งบัตร RFID กับรูปภาพ นะครับ เดี๋ยวผมใส่รูปภาพเข้าไปก่อน ใส่รูปภาพเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ต่อมาก็สแกนบัตร RFID เลยนะครับ บัตร RFID เนี่ยก็เป็นบัตร อาร์ เอฟ RFID ธรรมดาครับ ก็บัตร ที่ใช้ทั่วไปครับ ตามฟู้ดคอร์ทอะไรอย่างเงี้ยครับทั่วไปเลย ใบละ สองสาม บาทนะครับ เครื่องอ่านก็ เป็นเครื่องอ่านแบบธรรมดาหรือเป็นแบบ เครื่องอ่านแบบแรงอ่าขึ้นสูงแบบก็ได้นะครับแล้วแต่จะใช้งาน ก็กด เดี๋ยวผมจะแตะบัตร RFID นะครับลงไป นะแตะเรียบร้อยแล้วครับ มันก็จะบันทึกอัตโนมัติเลย เห็นไหมเข้ามาเรียบร้อยครับ นี่คือเลขบัตรนี้ ต่อมาผมจะทำอีกคนหนึ่งครับ ก็คือคนที่สองนะครับ ก็กดแก้ไขใส่รูปภาพครับ แล้วก็กดใส่บัตร RFID ลงไป ตอนนี้ผมก็บันทึกไปสองคนแล้วครับ คนที่หนึ่งกับคนที่สอง ต่อมาเนี่ยก็จะเป็นการสแกนสแกนเข้าโรงเรียนนะครับเมื่อกี้ผมพูดผิดนะครับหน้าเนี่ยจะเป็นหน้าสแกนของนักเรียนนะครับ ส่วนหน้าเนี่ยจะเป็นหน้าค้นหาของผู้ปกครองนะครับ หรือว่าของเจ้าตัวเองนะครับ วิธีการทำงานเนี่ยเราก็เปิดหน้านี้ค้างไว้ถูกไหมครับ เปิดหน้านี้ค้างไว้เลยนะครับ แล้วก็ให้คนเข้าเรียนก็มาสแกนนะครับ แล้วก็กดสแกน เห็นไหมก็จะขึ้นแล้วครับว่าเข้าเรียนสำเร็จแล้วนะครับ อันนี้คนที่หนึ่งนะ ผมสแกนคนที่สองลงไป เห็นไหมคนที่สองเข้ามาแล้วนะครับ คราวนี้ในหน้า เห็นไหมในหน้านี้ครับ ก็จะแสดงผลการเข้าออก เห็นไหมครับ แบบส่งมาเลยนะครับ ส่งข้อมูลมาหาเลยนะก็จะเห็นนะครับ เราก็จะเอาในหน้านี้ไปแสดงที่หน้าจอนะครับตรงอาจจะเป็นประตูโรงเรียนนะครับ หรือว่าตรงตู้สแกนนั่นเองนะครับ แต่ครั้งแรกเนี่ยจะเป็นการแตะเข้านะครับ พอแตะอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นออกนะครับ อีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นออกนี่ครับ อีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นออก สมมติว่าผมแตะอีกนะครับแตะเยอะๆเลยนะครับแต่ประมาณนี้ หน้าจอแสดงผลนะก็จะแสดงผลเป็นแถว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 เรียงกันมาเลยครับนี่ครับก็คือหน้าแสดงผลครับอ่าก็ทำงานประมาณนี้ ก็ผมตั้งไว้ว่าให้ชัดๆแบบนี้นะ แล้วก็แสดงทั้งหมดสิบคนนะอ่าสิบ record ต่อมาหน้าแอดมินเนี่ยก็จะมีรายงานต่างๆนะครับใช่ไหมก็จะมีรายงานนะครับ ก็กดรายงานตรงนี้ได้นะครับ ต่อมาเนี่ยไปที่อาจารย์บ้าง ก็ไป user ของอาจารย์ครับ ก็ก็จะเห็นข้อมูลของนักเรียนตัวเอง นี่ครับ user ของอาจารย์ครับ เห็นไหมครับว่าอาจารย์คนนี้นะครับ ก็จะมีนักเรียนอยู่ห้าคนถูกไหมครับ ก็คือเข้าไป add เมื่อกี้นะห้าคน ก็จะเห็นแล้วครับว่า มีทั้งหมดห้าคนนี้เนี่ย ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตัวระบบนะครับ สแกนเข้างานหรือเข้าเรียนนะครับ หรืออะไรต่างๆนะครับ โดยใช้บัตรตัว RFID นะครับสำหรับคนที่สนใจตัวระบบตัวโค้ดนะสามารถทักมาซื้อได้นะครับ หรือว่าอยากจะเรียนเขียนเว็บเขียนโปรแกรม หรือว่าอยากจะจ้างเขียนโปรแกรมอื่นๆนะครับ ก็หรือจะเป็นโปรแกรมนี้ก็ได้นะครับ ก็มาพูดคุยกันได้ครับ